สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Xshot Cardgame นะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว deck profile นะคะ เป็นของ Levantine Savage ที่เราเติมของ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์ สาม เรียบร้อยแล้วนะคะ intro มา ค่ะก็ตามที่บอกนะคะ เราจะมารีวิว deck profile Levantine Savage กันนะคะ เย้ แต่ว่าอย่าเพิ่งนะคะ คือว่าเราเนี่ยขาดใบตัดเวทนะคะ เพราะว่าใบตัดเวทมันอยู่กับเพื่อนที่เราเคยชี้แจงเราก็จะใช้เป็นใบนี้แทนนะคะ มันก็จะดูอนาถหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้น skill ให้ดูนะคะ ขึ้น skill ให้ดูหมดเลยแล้วก็รูปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ใบใบแรกค่ะไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น flag ของเรานะเอเป็น flag Legend World นะคะ อันนี้เป็นของอาบูชิโรสนะคะบูชิโรส Card Fest ของปี สองพันสิบเก้า นะคะ ดาบราชันมารจุติเลวันทีนนะคะ ก็ skill ของมันก็คือจ่ายสอง gauge เมื่อบนสนามของเราไม่มี monster อยู่นะคะ การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ เราไม่สามารถ call monster ลงสนามได้ และเราสวมใส่ item กี่ใบก็ได้นะคะ item ทุกใบบนมือเนี่ย Equip Cost จ่ายหนึ่ง gauge เพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ Overkill จ่ายหนึ่ง gauge และทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบ ระหว่าง turn ของเรานะคะ เปิดการ์ดห้าใบนะคะ สวมใส่ item ไม่เกินสามใบจากที่เปิดดูนั้นนะคะ ด้วยด้วยความสามารถที่ไม่ต้องจ่ายค่า Equip Cost นะ เสร็จแล้วก็เอาลง drop นะคะ โอเคค่ะ ใบนี้ใส่สี่ใบนะคะ เป็น buddy นะคะ อันนี้ ดาบราชันอสูรที่ถูกเครื่องจักรจักรกัดกิน Levantine Savage นะคะใบนี้ ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ เมื่อเราไม่มี monster บนสนามนะคะ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา เราสามารถสวมใส่ item วีรบุรุษจากช่อง drop เราหนึ่งใบ โดยจ่ายค่า Equip Cost นะคะ แล้วก็มี Overkill ทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบ ระหว่าง Main Phase เราสวมใส่ item ไม่เกินสองใบจากกองการ์ดนะคะ โดยจ่ายค่า Equip Cost และสลับกองการ์ดนะคะ ใบนี้ใส่สามใบนะคะ คิดว่าใบเนี้ย เออเหมือนแบบเอาเป็น buddy ดีกว่าใบนี้นะคะ อันนี้ส่วนตัวเนาะก็แล้วแต่คนจะอยากเล่นประมาณไหนนะคะ อันนี้ใส่สามใบ ดาบราชันมารศักดิ์สิทธิ์ Excalibur Replica นะคะ Equip Equip Cost ทิ้งการ์ดที่มีดาบราชัน ในชื่อการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบนะคะ จากช่องในช่อง drop เรามีการ์ดวีรบุรุษสิบใบหรือมากกว่า ใน turn ระหว่างการต่อสู้นี้ การโจมตีโดยไม่ใช่ link attack ถ้าบนสนามเรามีวีรบุรุษสี่ใบหรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้นะคะ แล้วก็มี penetrate แล้วก็มี double attack ก็คืออันนี้ตีได้สองรอบเลย อันนี้ใส่สามใบนะคะ ต่อไปเป็น Excalibur นะคะก็คือ ดาบราชัน Excalibur เมื่อเรามีวีรบุรุษในช่อง drop สิบใบหรือมากกว่า ทิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบมือ หากการโจมตีไม่ใช่ link attack การ์ดที่มีคำว่าโล่ในชื่อไม่สามารถยกเลิกการโจมตีของการ์ดนี้ได้นะคะ มี Equipment Change แล้วก็มี Double Attack นะคะ ใบนี้ก็คือเหมือนแบบว่าใส่มาแล้วก็เปิด top ของเลวันทีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เมื่อถ้าสมมติเราเจอแล้วก็สวมใส่สวมใส่ไปได้นะคะ กับ เราก็มีโล่อยู่สองใบใน deck แล้วก็มีการ์ดที่สวมใส่จากบนมือโดยไม่จ่ายค่า equip cost นะคะ ก็อันนี้เราใส่สองใบ คนถามว่าฟอยล์เนี่ยซื้อมาจากไหนนะ ก็คือซื้อมาจากคิดแอนขายนะคะ ก็ตอนนั้นซื้อมาแค่สี่ใบเก้าสิบนะทุกคนไปสามารถซื้อได้ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหมดยังนะคะ ต่อไป ปลอกของดาบราชันซูเทอร์คอส เมื่อเราสวมใส่การ์ดนี้เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ และนำไอเทมดาบราชันในชื่อการ์ดจากกองเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ และสลับกองการ์ดค่ะคือใบนี้เป็นใบ search นั่นเองสองใบ ดาบราชันจำลองไดส์เลฟเลฟลิก้านะคะ จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อ การนี้โจมตีและทำลายมอนคู่แข่งสำเร็จนะคะ เราสร้างความเสียหายสำเร็จ นะ หรือเราก็นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ได้เร่งเลือดสองหน่วย แล้วก็ถ้าบนสนามมีวีรบุรุษสามใบหรือมากกว่าได้จั่วอีกหนึ่งใบนะคะ ใบนี้ใส่สองใบเป็นใบเด้งเลือดได้จั่ว ได้จั่วด้วยแล้วก็ได้ gauge ด้วย ดาบราชันจำลอง ฟากาลักเลฟลิก้า แลกเอ้ยจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อการ์ดนี้โจมตี monster คู่แข่งทำลาย monster หนึ่งใบที่ถูกโจมตีนั้น เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อสวมใส่การ์ดนี้จากช่อง drop เราโดยไม่ต้องจ่ายค่า equip cost นะคะ ใบนี้ใส่สองใบ ดาบราชันอมตะดูแรนดันนะคะ จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เคาน์เตอร์ หากหากเราสวมใส่การ์ดที่มีคำว่าดาบดาบราชันในชื่อการ์ดนะคะ สวมใส่การ์ดนี้จากบนมือเราโดยจ่ายค่า Equip Cost เราสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn วีรบุรุษทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถการ์ดคู่แข่งได้นะคะ มี Equipment Change นะคะ ใบนี้ใส่สองใบก็คือเหมือนกันแบบ กันไอ้พวกดาบต่างๆเนี่ยออกจากสนามนะคะ เลยใส่สองใบ ดาบราชันจำลอง ดาบเหล็กไร้นาม Replica หากพลังชีวิตเราถูกโจมตีด้วย monster ที่มี power หนึ่งหมื่นหรือสูงกว่า การ์ดนี้ได้รับ defense บวกอีก สองหมื่น เลยนะ แล้วก็ไม่นับการโจมตี link attack นะคะ แต่หาก link attack ถ้า monster ที่มี power หนึ่งหมื่นหรือสูงกว่า skill ก็ยังเกิดผลนะ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีหากเราสวมใส่ item อยู่ สี่ ใบหรือมากกว่า กว่าทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบด้วยค่ะ อันนี้ใส่หนึ่งใบ ใบต่อไป ดาบราชันจำลองซูฟิคาเลฟลิก้าจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะ ถ้าถ้าการ์ดที่มีคำว่าดาบราชัน ในชื่อการ์ดที่ไม่ใช่ดาบราชันจำลองซูฟิคาเลฟลิก้าจะต้องออกสนามนำการ์ดนี้ลง drop เพื่อให้การ์ดนั้นยังอยู่บนสนาม ถ้าบนสนามเรามีวีรบุรุษสี่ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ได้รับ penetrate นะคะอันนี้ใส่หนึ่งใบ ดาบราชันจำลองคารัตบอร์ดเลฟลิก้า อันนี้ไม่มี skill บ้างนะคะก็แค่หากพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายที่ไม่ได้จากการโจมตีก็คือลดหนึ่งหน่วยแบบของอาโทล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้นะใบนี้หนึ่งหนึ่งใบ ดาบราชันจำลองนายเกลลิงเลฟลิก้านะคะ เมื่อการนี้โจมตีหากบนสนามมีวีรบุรุษใบอื่นสองใบหรือมากกว่านำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดแล้วเข้า gauge ค่ะมี Equipment Change นะคะ อันนี้ใส่หนึ่งใบ บ้านแห่งมินเนี่ยน ห้องแห่งดาบราชัน ความสามารถวีรบุรุษทุกใบในสนามไม่สามารถถูกยกเลิกได้ วีรบุรุษใบอื่นทุกใบบนสนามได้รับ power บวกอีกหนึ่งพันเคาน์เตอร์ วีรบุรุษใบ อื่นบนสนามเรา หนึ่งใบ จ่ายหนึ่ง gauge นะคะ เพื่อ rest แล้วก็ stand การ์ดนี้ อันนี้ใส่หนึ่งใบ ยอดขุนพล โอดิซิอุสนะคะ หากเราสวมใส่ item วีรบุรุษอยู่ การ์ดนี้ได้รับ power บวกอีก สามพัน หากเราสวมใส่วีรหากเราสวมใส่ item วีรบุรุษอยู่ เราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือ เพื่อให้ได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะคะ ใบนี้ใส่สามใบ Buddy Holy Grail ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเราถูกโจมตี ยกเลิกการโจมตีหากเราสวมใส่ item อยู่นำวีรบุรุษที่ไม่ใช่ Buddy Holy Grail จากช่อง drop เราขึ้นมือหนึ่งใบนะคะ ใบนี้ใส่สี่ใบ จอกศักดิ์สิทธิ์ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี และเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี ใบนี้ใส่สองใบนะคะ คำแนะนำของเมอร์ลินร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามมีวีรบุรุษอยู่เท่านั้น ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดสามใบนะคะนำหนึ่งใบจากที่ดูนั้นเข้า gauge และนำวีรบุรุษไม่เกินหนึ่งใบจากที่ดูขึ้นมือ และนำที่เหลือลงช่อง drop นะคะ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn อันนี้ใส่สามใบ ยิงการ์ดไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะ <laughs> ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ จั่วการ์ดสองใบนะคะ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นการ์ดจั่วเนาะใส่สามใบ ตำนานวีรชนร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามมีวีรบุรุษสองใบหรือมากกว่านำการ์ดสี่ใบเราเข้า gauge นะคะ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn อันนี้เป็นการ์ดปั๊ม gauge นะคะ มหาเวทไวทัสร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อจบการต่อสู้ครั้งแรกใน turn คู่แข่งจ่ายสอง gauge และพลังชีวิตสองหน่วยจบ Attack Phase นั้นเลยนะคะ อันนี้ใส่สองใบ ถ้าใส่เยอะไปกลัวว่ามันจะรก แต่ผู้ที่ถูกเลือกร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster บนสนามเท่านั้นสวมใส่ item สองใบจากบนมือโดยไม่ต้องจ่ายค่า Equip Cost นะคะ อันนี้ใส่สองใบ Infallible Blade Wall เซตนะคะนำวีรบุรุษที่เป็น monster หรือ item จากบนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop เพื่อใช้เลือกความสามารถได้หนึ่งอย่างระหว่างครั้งต่อไปพลังชีวิตได้รับความเสียหาย กลายเป็น นั้นเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบใส่สองใบ ต่อไปใบนี้เป็นตัดเวทนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ข้างๆนะ skill มันก็น่าจะมีแบบว่าจ่ายสอง gauge แล้วก็เลือกทำลายระหว่างการ์ดเซตบนสนามคู่แข่งนะคะ กับ การ์ดที่คู่แข่งเหมือนกำลังจะไล่แบบกำลังจะไล่อย่างนี้ปุ๊บ แล้วพอเราจ่ายสอง gauge ปุ๊บใช่ไหมก็หักเวทก็คือตัดเวทนั่นแหละ แล้วก็จากนั้น ถ้าเรามีไอตัดเวทเนี่ยอยู่ในช่อง drop อีกนะคะ เราสามารถจ่ายอีก จ่าย gauge เพื่อนำมันขึ้นมาได้นะคะ ก็อันนี้ใส่สองใบ ถ้าต้องห้าม Savage Form รายการนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster บนสนามเท่านั้น จ่ายสาม gauge นะคะ สวมใส่ item วีรบุรุษจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็โดยไม่ต้องจ่ายค่า equip cost นะคะ จากนั้นเราได้รับ Attack Phase เพิ่มนะคะ อันนี้ใส่สองใบ โอเคค่ะ ก็ list สำหรับ Levantine ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ